สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพามาชมหัวลากนะครับเมกาสามยี่ อูปลาเหลาครับก็ หลังจากที่เปลี่ยนยางเสร็จนะครับนี่ก็สภาพถือว่า หล่อมากครับทุกคน หล่อมากๆเลยแหละนะครับนี่ ทรงได้เลยครับ นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลยครับสิบแปดเส้นนะครับดูอะ ไปวิ่งงานมาแล้วนะครับสี่เที่ยวนะดอกยังไม่หลุดเลย หนวดยังไม่หลุดเลยครับดูอะฮะ เป็นเอ่อ Bridgestone สิบเอ็ด อาร์ นะครับเอ่อ เบอร์หนึ่ง อาร์ หนึ่งห้าเก้านะครับผม Bridgestone นะครับเส้นหนึ่ง เก้าพัน เก้าพันเท่าไหร่วะเก้าพันกว่านะเกือบหมื่นนะ นี่ครับยางนะครับเกือบหมื่นนะเส้นเดียวนะครับไม่ใช่ถูกๆนะสิบแปดเส้นแต่ว่าข้างหลังไม่ใช่ Bridgestone นะก็ หมดไปแสนหนึ่งพอดีครับทั้งยางทั้งกระทะด้วยนะครับ เปลี่ยนยางหมดไปแสนหนึ่งนะครับนี่ดู เอฟ ซี การบำรุงรักษาไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย ดูครับฝั่งนี้ก็ Bridgestone เหมือนกันนะครับเป็น เรเดียนนะครับนี่กระทะมีเนียมนะครับกระทะมีเนียมน็อตมีเนียมแท้นะครับ ก็คือผมใส่เต็มร้อยเลยนะคันนี้นะครับแล้วก็ มีชุดดงชุดดำเรียบร้อยครับชุดดำเป็นของวิเตอร์นะของเดิมถอดทิ้งครับใส่ของวิเตอร์ นะครับก็ประมาณนี้ครับนี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับ อ้าวหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ่อ ราคา เอ่อที่ผม วันนั้นนะครับที่ผมบอก เอฟ ซี ไปหนึ่งล้านนะครับมีคนมาดูเนาะตอนนั้นเป็นยางเก่านะครับยางเก่าสิบแปดเส้นเลย นะครับเป็นยางเก่าแล้วก็ข้างหลังเป็นยางพันขอบยี่สิบด้วยครับวันนั้น ผมบอก เอฟ ซี เป็นหนึ่งล้านนะครับตามสภาพนะครับวันนั้นแต่ว่า เอ่อรถเอ่อโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับภาษีเต็มนะครับผมนี่ ก็ แกก็ กลับไปคิดดู สองสาม วันนะครับ สองสาม วันแกก็โทรบอกมาบอกว่าเอานะครับแต่ว่ามันไม่ได้แล้วครับ กว่าแกจะโทรมาบอกมันก็ช้าสายเกินไปแล้วเพราะว่า ป๋าเหลาแกรับรับงานไว้นะครับ รับงานไว้แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วก็ป๋าแกรับงานไว้ด้วยก็เลยขอขอ เอฟ ซี เขาวิ่งงานก่อนนะครับ วิ่งงานก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่มีรถวิ่งงานนะครับนี่ นี่คันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับกำลังเดินระบบดำนะครับ ไม่มีรถวิ่งงานครับต้องวิ่งงานให้ นายกก่อนนะครับนะนี่ก็เลย ยังไม่ยังไม่ได้กันครับยังไม่ได้กันเลยนะครับคันนี้ รอไปก่อนนะครับ แต่ถ้าตัดสินใจเอาไปวันนั้นเลยหนึ่งล้านน่ะผมให้ไปเลยนะเพราะว่าป๋าแกยังไม่รับงานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งวันแกไปดูงานก็รับปากเขามาแล้วนะครับก็วิ่ง เอ่อเมื่อวานวิ่งไปสี่เที่ยวนะวันนี้วันอาทิตย์ครับหยุดนะครับผมนี่ ก็วิ่งทุกวันครับคันนี้เช็คเต็มร้อยครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ กองโซล่ากองดักน้ำเอ่อกองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้กองน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมใส่เป็นของศูนย์หมดเลยนะครับของศูนย์ ฮีโน่หมดเลยนะครับแท้นะครับแอร์เย็นฉ่ำครับ ยางเต็มนะครับสิบแปดเส้นนะครับผม เนี่ยดูข้างหลังก็ ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยเส้นละเจ็ดพันนะข้างหลังเส้นละเจ็ดพันนะทุกคนเนี่ยยางนะเฉพาะยางนะไม่รวมกระทะนะครับแต่ว่าก็ซื้อกระทะอีกแปดวงนะครับข้างหลัง นะครับนี่ดู ดอกโคตรหนา อืม เปลี่ยนใหม่ๆเลยครับดู ไปลองมาสี่เที่ยวแล้วนะครับก็โอเคนะ คันนี้ก็เป็น พี สิบเอ็ด ซี ปั๊มสายนะครับ ปั๊มใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับปั๊มสายเกียร์ แซด เอฟ นะครับ เกียร์ แซด เอฟ เป็นเมกาแท้ปีสี่เก้านะครับ นะครับ ก็ ถือว่าใช้ดีมากรุ่นนี้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่จุกจิกนะครับ ไม่จุกจิกนะแล้วก็ ทนมือทนตีนด้วยนะครับแรงนะครับ สบายนะก็ใครที่มองหารถใช้รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยแนะนำเลยนะครับ นี่หางปีห้าเก้านะครับหางปีห้าเก้าเป็นของสามมิตรแท้นะครับสามมิตร เอ่อป้ายแดงมือเดียวเลยหางไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยนะครับนี่ ดูครับนี่สามมิตรแท้ปีห้าเก้านะครับดู สภาพสวยมากครับมีแค่เนี่ยคราบปูนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมไม่มีผุนะนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยไม่มีไม่ไม่ได้ผุนะมันเป็นคราบสนิมครับ เพราะว่าเออ เขาไม่ได้วิ่งหินวิ่งทรายนะเจ้าของเก่าบริษัทเก่าอ่ะเขาวิ่ง ขยะครับทุกคนวิ่งขยะแล้วก็ไรปูนอะไรนี่แหละนะครับผมผมถามคนขับนะครับ ขยะวิ่งเดือนละสองเที่ยวเนาะนะครับมันก็เลยทำให้ เอ่อชายเนี่ยมีสนิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ขยะมันก็ต้องมีน้ำไหลออกมาเนาะเนี่ยเราติด พวกอะไรวัสดุไม่ใช้แล้วก็คือวิ่งขยะนะครับแต่โดยรวมก็คือโอเคครับไม่มีผุเลยนะครับกระทงกระเทิงสวยมากครับ พื้นไม่มียุบอะนะครับ mark มือจุดเดิมหมดเลย นะครับเนี่ยดูดิ mark จุดเดิมหมดนะครับ เนี่ยดู mark กระบอกดำอะเดิมๆครับ สวยนะครับ ยางเต็มสิบแปดเส้นนะครับ ตอนนี้ ป๋าเหลาบอกว่าถ้าใครใจร้อนนะครับ หนึ่งล้านไม่ขายแล้วนะครับเปลี่ยนยางมา แสนหนึ่งนะครับ น่าจะขายอยู่ล้านกว่าแล้วนะทุกคนนะ น่าจะขายอยู่ล้านกว่าแล้วนะเพราะเปลี่ยนยางก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อีกอย่างก็คือรถสภาพสดมากนะครับเห็นแต่ข้างนอกนี่ผมสีเดิมนะครับสีเดิมแต่ว่ายกดำขึ้นไปนี่สวยเลยครับสวยเนียนกริบนะครับ รถก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมเช็คทุกอย่างว่าจะเป็นจระบีล้อระบบลมนะครับ ระบบดัมนะครับ ของลงของเหลวทั้งคันอ่ะคือ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือคุณไม่ต้องไปทำหาอะไรเลยนะครับไปถึงก็เติมโซล่า แล้วก็วิ่งงานเลยนะเดี๋ยวให้ดูภายในครับภายในก็ครบระบบเต็มนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ อืม ภายในสวยครับ อืมแผงประตูประตูอะไรอยู่ครบนะครับ เนี่ยไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนี่ขากระจก เอ่อขากระจก หกพันนะ ทั้งกระจกทั้งขาเนี่ยหกพันนะครับไม่ใช่ถูกๆนะ เนี่ยไฟหน้าซีนอนนะครับสองข้างนะครับ เปลี่ยนซีนอนกรอบป้ายเนี่ยเลด นะครับสภาพโอ้โห ไม่ต้องสืบเลยทุกคน นี่ยางเต็มนะครับชุดบงชุดเบรกท่อไอเสียหกใบสิบนิ้วนะครับ อืม ถังน้ำมันวิเตอร์หมดเลยนะครับเป็นของวิเตอร์ทั้งถาดเลยนะครับผมยกใส่ทั้งถาดเลยผมทำขาใหม่นะทุกคนเนี่ย ผมทำขายึดใหม่ครับเห็นไหม ทำขายึดใหม่นะครับระบบดัมก็ใส่ใหม่นะครับนี่ ไม่มีอะไรนะครับดูยางเต็มทุกเส้นครับ สวยครับ อันนี้นะครับไม่มีที่ติแน่นอนนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบนะแต่บางคนก็อาจจะชอบไปเล่นพวก เอ่อสามหกศูนย์นะครับหรือเอ่อตัววิเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นเครื่องคอมนะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือตอนนี้ ผมไม่ค่อยชอบคอมมันเร็วแล้วนะครับผมขี้เกียจดูแลรักษา นะครับก็เลยใช้ปั๊มสายดีกว่าคันนี้ก็ ขายนะครับนี่ ถ้าใครหาใช้นะครับ โทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองเป็นแปดน็อตแท้นะครับผมไม่ได้ใช้ครับ จอดสองปีแล้วนะครับทำวิ่งงาน หนึ่งปีก็หนึ่งเที่ยวนะครับไปงานบุญแค่นั้นแหละนะครับปีละรอบนะครับก็ จอดแต่ก็มีสตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องขับเล่นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งงานเลยนี่ จอดในร่มอย่างดีนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ เอ่ออยากรู้คำตอบนะครับว่า ยังอยู่หรือไปแล้วคันนี้ก็สรุปก็คือยังอยู่นะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือติดงานนะครับ สองเลยก็คือราคาหนึ่งล้านก็เป็นยางเก่านะทุกคนนะครับ ราคาหนึ่งล้านนี่เป็นยางเก่าแต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนยางไปแสนหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยววิ่งงานเสร็จก่อนนะถ้าอยากได้ราคาหนึ่งล้านก็วิ่งงานเสร็จก่อนนะครับนะแต่ถ้าใครใจร้อนก็ล้านกว่ามาเลยครับ พร้อมครับวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ครับมาเลย ติดต่อผมโดยตรงได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับติดต่อได้ยี่สิบแปดชั่วโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูพื้นกระบะหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ ว่ารถมันใช้ หางมันสวยจริงไหมมันใช้งานมา มาเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็มันมันโทรมไหมพื้นยุบไหมหางมือสองนี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องพื้นนะครับมียุบแน่นอนนะครับนี่ดูครับ แต่พี่น้องดูคันนี้ว่ะหางสวยไหมทุกคน ดูดิ แทบไม่มีรอยเลยครับมีแค่รอยนิดๆนะครับนิดๆนะครับ บอกเลยว่านิดๆนะครับ ถ้าผมไปดูมาส่วนมากนี่โอ้โหผุหมด เอฟ ซี แถวนี้ ไม่มีเหลือครับผุ ล่อนหมดแล้วแล้วนะครับพื้นนี่ทะลุรอยปะรอยอะไรเต็มเลยเดี๋ยวนี้ดูครับดูด้านข้างก็ตรงเป๊ะนะครับ สมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์ผมบอกเลยหาแบบนี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะครับ ประเทศไทยเบ้ย ขี้โมนะครับ มีนะครับเยอะแยะนะครับ แต่ เราจะพอใจในราคาไหมนะครับ หรือเราจะ ถูกใจหรือเปล่านะครับนะครับ มีเยอะแยะครับรถขายเยอะแยะนะครับ บางคนก็อาจจะว่าแพง บางคนก็อาจจะว่าถูกนะครับ แต่ว่า คุณต้องคิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรครับ เอาไปใช้งานได้เลย อยากได้ความสวยก็ตกแต่งเอา อยากทำสีใหม่ก็ทำเอานะครับ แต่เรื่องระบบใช้งานก็คือเต็มร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถโอนมาชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ บางทีไปซื้อต่อบริษัทโอ้โหโอนยากชิบหายเลยพี่น้องนะครับ ก็ฝากระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องเอ่อเอกสารนะครับ ซื้อ ซื้อจากผมผมเอ่อก็ ดูแลให้นะครับ ดูแลให้นะครับ เอ่อเดก้าเดก้าที่มาคู่กับคันนี้ที่ขายไปก็แกยังไม่ได้เอกสารนะ เพราะว่ารอบริษัทเขาทำมเจ็ดเก้าให้นะครับ แต่ผมก็ดูแลให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แก้วนะครับอ่ะโอเคครับผมปามคอเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สรุปยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ